นี้พี่สเตฟานรับเรื่องไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังพี่สเตฟานเขาบอกกันนะครับ
กูไม่ใช่นักบิน F สิบหก แม่งกูจะดู Formula One ไม่ใช่นักบิน F สิบหก เอออะไรก็ไม่รู้ว่าไอ้ F สิบหก เนี่ย และที่ตลกคือแม่งก็เสือกเชื่อเลยนะว่ากูเป็นนักบินจริงนะครับ แล้วเลิกแชร์ได้แล้วไอ้เหี้ย F สิบหก อะไรเนี่ยกูไม่ได้ขับ F สิบหก ให้เครดิตนักบินจริงๆเขาเหอะ ไอเราล้อกันเล่นอะผมเข้าใจ แต่ไอ้เหี้ยคนอื่นไม่คิดว่ากูเป็นนักบินจริงเนี่ยมีคนมาบอกกูเขมรคิดว่ากูเป็นนักบินยังไม่พอเวียดนามคิดว่ากูเป็นนักบินอีก อันเนี้ยไอ้เหี้ยผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะเว้ยนึกออกว่ามึงไม่มีแบบ ซี ไอ เอ ของประเทศหรือว่ามานั่งเช็คง่ายมากเลยนะเว้ย แต่นั่นแหละผมก็เข้าใจแหละมันฮ่าฮ่าอย่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะอันนี้ผมก็แซวเล่นเฉยๆอะแต่มันตลกดีไอ้เหี้ยแล้วคนแม่งแชร์แม่งกูอย่างเยอะเลยว่ากูมีเป็นร้อยกว่าโพสต์อะทุกคนน่ะกูตื่นมากูนึกว่าเหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ แม่งเต็มไปหมดเลยไอ้สัตว์รูปกูใส่ชุดนักบินสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย